สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอหน้าผมเช่นเดิมคนหล่อคนเท่ตามสไตล์เมจิกแล้วครับเป็นรายการไหนไปไม่ได้นอกจากเจมซ่าพาตะลุยครับและต้องบอกว่า อี พี นี้ผมไม่ได้พาตะลุยที่ประเทศไทยนะผมพาไปตะลุยที่ประเทศคือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อนหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Japan Japanese Japanese อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอกว่าการเดินทางครั้งนี้นะครับเราเป็นตัวแทนประเทศไทยรวมกับอีกหนึ่งทีมก็คือ Attack All Around เนาะนะครับไปแข่งขันในรายการ Asia Pacific Predator League สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศญี่ปุ่นที่สำคัญครับเพื่อนๆครับไปทำงานต่างประเทศเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องเตรียมเนี่ยคือการเอาคอมพิวเตอร์ไปทำงานแต่งรูปทำวิดีโอตัดต่อนู่นนี่นั่นแล้วต้องบอกว่าผู้สนับสนุนในการให้โน้ตบุ๊กเรามาใช้เนี่ยจะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้ครับเพื่อนนอกจากนี่เลยครับ Predator Predator นี้นะครับได้เป็นตัว Heros สามร้อยนะครับโอเคครับตัวนี้ก็เป็นตัว Heros สามร้อยนะครับเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ แล้วนะการ์ดจอน่าจะสองศูนย์เจ็ดศูนย์หรือเปล่านะครับเป็น Core ไอ เซเว่น นะครับ gen ใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็ตัวนี้มากับจอหนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านี่นี่คือโฉมหน้าที่ Predator ให้เราไปใช้งานที่ญี่ปุ่นขอกราบขอบคุณ Predator ทุกท่านไปใหญ่ละอีกสิ่งหนึ่งที่แบบขาดไม่ได้เลยที่ผมแบบว่าเวลานั่งเครื่องบินหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าชอบกินหรืออะไรเงี้ยครับแบบว่าเป็นแบบมะม่วงอะไรเงี้ยแบบผลไม้เดี๋ยวผมจะเอาไปฝากน้องๆด้วยผมเอามาจากนี่นะผลผลนภาเดี๋ยวผมจะไปฝากน้องๆทุกคนเลยครับซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงเกือบจะห้าโมงแล้วเอาแบบนี้ครับเพื่อนครับเดี๋ยวผมกับไอ้ตากล้องขอเตรียมตัวไปเก็บเสื้อผ้าก่อนเราจะไปเจอกันอีกทีที่สนามบินสุวรรณภูมิพร้อมกับน้องๆทั้งห้าคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา Magic Esport ด้วยนะครับแล้วผมจะพาไปสู่ที่ประเทศญี่ปุ่นคอริจิวะฮานาบุรุ โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ถึงเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เวลาประมาณหกโมง หกโมงห้าสิบสามนาทีนะครับตอนนี้เรานัดกับทางทีมงาน Predator ไว้แล้วก็น้องๆเหล่านักกีฬาตอนประมาณหนึ่งทุ่มนะครับตอนนี้เท่าที่ทราบข่าวมาเรียอชิวถึงแล้วเออร์ซ่าถึงแล้วเลอีถึงแล้วนะครับเดี๋ยวไปเดินดูก่อนว่าเพชรเด็ดถึงหรือยังถ้าถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศน้องๆที่อยู่สนามบินสุวรรณภูมิมาฝากกันไปเจอกันข้างในครับ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นสามนะครับกำลังรอจุดรวมพลกันอยู่ตอนนี้พวกเราตกลงกันไว้ว่าเดี๋ยวเราจะมารวมพลกันที่หน้าสตาร์บัคนะครับก็คือตรงนี้ อ๋อนี่สตาร์บัคเป็นไงครับเออร์ซ่าใกล้บินละ
ร้อนครับ
โอ้โหหัวร้อนนะอันนี้หัวร้อนนะ
เออ หัวโล้น
ญี่ปุ่นชอบผู้ชายหัวร้อนนะรู้ปะ
เออ
ความรู้สึกไงครับพี่เจษตื่นเต้นนะตอนไปญี่ปุ่น
ก็นิดนึง
นี่คือเรากำลังรอยอนคิวใช่ปะ
ใช่รออยู่คนเดียวเนี่ยแหละ
ตอนนี้รอยอนคิวทานข้าวอยู่เซเลบพร้อมๆกันครับน้อง
ความเที่ยว
ฮะ
ความเที่ยว
ท่องเที่ยวอะไร ถือกล้องคุยคนดูเออพวกความรู้สึกไปคุยคุยเอลซ่าคุยเอลซ่าไป
สตาร์บัคเหรอ เนี่ยเล็ก
ครับ
เอา วันนี้มาแล้ว
เอาเป็นว่าตอนนี้คุยกันครบสามคนละเดี๋ยวรอเจ้า in-game leader คนสุดท้ายกำลังทานข้าวอยู่เอามาถามความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับ
นิดนึงเหรอ ครั้งแรกนะโอ้แล้วแมสน่ารักเลย สามพี่พี่ยังไม่ได้ออกกล้องเลย
โหลดกระเป๋ากี่โมง
สองสามทุ่มพี่อยู่กับน้องๆครบไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปถ่าย media ของเอพีกัน คนบ้าเลยกูเดินคุยกับ เดี๋ยวเพื่อนครับเนี่ยเราก็รอเช็คอินที่เคาน์เตอร์กันอยู่นะครับตอนนี้ยอนคิวเพชรเด็ดเอลซ่าเลอีต่ำแล้วทีมงานปีเตอร์กำลังเคลียร์ให้เราอยู่ เรียกว่าเคลียร์ตอนนี้ก็เช็คอินกันไปเรียบร้อยแล้วครับได้พาสปอร์ตมาเรียบร้อยถามคำถามเดียวเลยพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับตอนนี้
ก็พร้อมมากครับกับการแข่งขันครั้งนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วโหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนอยู่บน gate กันเลยเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนกันก่อนไว้เจอกันที่ Japan ห้าทุ่มสี่ทีตามเวลาประเทศไทยครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปสู่ประเทศญี่ปุ่นกันนะครับโดยเราจะไปลงที่เมืองฮานิดะทานิดะนั่นเอง
สถานี
นี่กับเลอี นี่ครับเพื่อนเราบินเอ่อบินนี่ครับห้าทุ่มสิบห้าโตเกียวฮานิดะ
โตเกียวฮาเนดะ
ที ที หกแปดสองเจ็ดสองไป สวัสดีครับเพื่อนครับตอนนี้เราก็อยู่มาเดินมาเออเรียกว่ามาถึง Japan เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบรรยากาศเรียกได้ว่าน่าจะหนาวเดี๋ยวรอเราคนอื่นเอามาขึ้นมากันเดี๋ยวไปดูบรรยากาศครับ ตอนนี้เราก็มาสู่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรากำลังขึ้นรถบัสไปที่โรงแรมกันนิว บรรยากาศเป็นไงบ้างตอนนี้
เย็นครับ
หนาวมาก ยังหนาว นี่คือรถบัสของเรานะครับ จะนำเราสู่โรงแรม โอ้ยยังหนาวเลย ไหนหนาววะหนาววะ
ทำทำไมอ่ะฮะทำทำไมก็มันบอก
มา บางขับประธานพรครับบางขับประธานพรไปไหนดี
ก็มันบอกว่ามันเปิดตัวแล้วมันก็เอ๊ะเอ๊ะอะไรเสร็จแล้ว
เฮ้ยหลังจากที่เรานั่งรถมาชั่วโมงนึงนี้เราก็เดินทางมาถึงโรงแรมที่เราพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโรงแรมชื่อว่าอะไร
ลิงฟอเรส
เฮ้ยเก่งว่ะ Ring Forest บรรยากาศหนาวจริงหนาวจัดๆเลยขนาดไทยหน้าหนาวยังไม่เย็นขนาดนี้เลยเอาของมาเก็บบนห้องกันดีกว่าเดี๋ยวเปิดดูว่าเรือพกอะไรบ้างวันนี้ได้ปะ ขอเปิดกระเป๋าหน่อยแล้วกันเรารับรู้บางส่วนแล้วว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายโปรไฟล์ทีมกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศการถ่ายโปรไฟล์ทีมของ Magic เดี๋ยวรอน้องเตรียมของก่อนเดี๋ยวเจอกันที่ชั้นสาม Let's go เป็นไง
เย็น
ความรู้สึก
ง่วงครับ
ง่วงเหรอหิวยัง
ไม่หิว
เวียนหัว
ไม่หิว
ไปดูซิอ่ะนี่คือห้อง โปรไฟล์ ถ่าย media day ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับตอนนี้เราก็มาถ่าย media day กันก่อนนะครับ ก็จะเหมือนของญี่ปุ่นเหมือนกันนะเอิร์ธอะดูดิ คือเดินเดินเดิน เป็นไงบ้างครับถ่าย media day กับถ่ายที่แคมป์ถ่ายไหนปั่นปั่นกัน
ก็พอนะ
พอเลยเหรอที่แคมป์ก็ปั่นกันเหรอ
หนักกว่านี้
เอาหนักกว่าที่เหรอไหนขอหน้าเมื่อกี้รอบดิ ระหว่างถ่ายแบบนี้ก็ถ่ายที่แคมป์ถ่ายไหนปั่นกัน
อันนี้ถ่ายไว้ก่อน
เดี๋ยวถ่ายแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยววันจริงมึงถ่ายเดี๋ยววันที่เก้ามึงถ่ายเยอะกว่านี้น้อง
อันนี้ง่วงอ่ะ
อันนี้ก็ถ่ายโปรไฟล์ไว้เฉย โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราพักอยู่ที่ Link Forest นะครับเพื่อนๆครับนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องนะครับอาจจะอาจจะรกนิดนึงเพราะผมก็เซ็ตของแล้วตอนนี้ผมก็ทำเป็นทำงานไปนะครับโซนขนมขนมนะครับเอาไปกินจากประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมดูเห็นปะ บรรยากาศ บรรยากาศคือดีจริงๆ ตอนนี้น้องๆแต่ละคนนะครับ ก็แยกย้ายพักผ่อนตามอัธยาศัยเพราะว่าเราเพิ่งถึงกันแล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศโรงแรม ห้องนึงนอนคนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องเจ้านิวเลอีนะนอนข้างผมเลอีอันนี้เป็นเอิร์ซ่าเพชรเด็ดยอนคิวแล้วก็พี่ต่ำตอนแรกผมคิดว่าห้องหนึ่งนอนสองคนแต่ห้องหนึ่งนอนคนเดียวครับก็จะมี อ้าวต้นคีย์การ์ดอยู่ข้างในทำไงดีวะเนี่ยคุณผู้ชมผมลืมคีย์การ์ดไว้ในห้องจบละ <laughs> ไอ้บอสกูล็อก กูลืมคีย์การ์ดไว้ข้างใน